สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พี่ debbie มาพร้อมกับ Monster High ที่พิเศษสุดๆเลย ซึ่งพี่ debbie เนี่ยต้องขอบอกเลยนะคะว่าตุ๊กตานางนี้มีราคาสูงมากๆ พี่ debbie ได้มาในสภาพมือสองในราคา 2,000 นิดๆนะคะ แม้ราคานางจะแรงสักหน่อย แต่เมื่อดูรายละเอียดและหน้าตาของเธอ พี่ debbie ก็ต้องบอกเลยว่า นางสวยสมราคามากๆค่ะ สวยปังสุดๆสำหรับการเป็นตุ๊กตาเนเฟอร่า wave แรกนะคะ เนเฟอร่าเดอะไน เป็นพี่สาวแท้ๆของคลีโอเดอะไนแต่ตามการ์ตูนแล้วเนเฟอร่าเนี่ยค่อนข้างใจร้ายกับน้องสาวของเธอนะ กลั่นแกล้งสารพัดสารเพเลย ถ้าใครเคยดูการ์ตูนเนเฟอร่าเนี่ยถึงขั้นเคยแกล้งให้ดูสกับคลีโอเลิกกันมาแล้วก็มีนะคะ ในตอนบูยอกนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าร้ายสุดๆเลยล่ะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพราะความร้ายนี้หรือเปล่า ที่ทำให้ตุ๊กตาเนเฟอร่าเนี่ยถูกผลิตออกมาเพียง 2 รุ่นนะคะ คือรุ่น Original Wave แรกกับรุ่นบูยอกนั่นเองค่ะ เลยทำให้ตุ๊กตาเนเฟอร่าเนี่ยกลายเป็นตัวที่ค่อนข้างหายากมาก จึงมีราคาแพงนั่นเองค่ะ เอาล่ะ มาดูรายละเอียดของตุ๊กตากันเลยดีกว่านะคะ เนื่องจากเนเฟอร่าเนี่ยเป็นตุ๊กตาพี่สาว ดังนั้นเขาจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าไซส์ปกตินะคะ ทั้งมีความสูงมากกว่าด้วย แล้วก็เมคอัพเธอเนี่ยสวยมากๆ ดูมีความเป็นเจ้าหญิงอียิปต์สุดๆเลยล่ะ เธอมีลิปสติกสีเดียวกับผมของเธอนะคะ ที่ออกเป็นสีเขียวอมฟ้า เส้นผมของเธอเนี่ยยาวสลวยมากๆ สีผมสีเขียวอมฟ้า แทรกไปด้วยผมสีดำ และมีดิ้นทองสวยมากๆเลยค่ะ เธอสวมเครื่องประดับบนศีรษะที่เป็นสีทอง ซึ่งเป็นที่รวบผมของเธอด้วยนะคะ ดูเก๋สุดๆไปเลย นอกจากนี้เนี่ย เธอยังมีตุ้มหูที่หูทั้งสองข้างเป็นสีทอง ซึ่งแตกต่างกันนะคะ สวยมากๆเลย สำหรับชุดของเธอเนี่ย เป็นชุดเดรสกระโปรงสั้น คล้ายๆผ้าพันมัมมี่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แต่มีสีสันออกไปในโทนสีเขียวอมฟ้า เช่นเดียวกับสีผมของเธอนะคะ เธอเนี่ยสวมสร้อยคอ สีทองที่มีจี้สีแดง ดูเด่นมาก นอกจากนี้ยังมีลักษณะของผ้าบางๆสีเขียวที่เป็นเหมือนสายสะพาย ดูเก๋ไม่เบาเลยนะเนี่ย เธอยังมีเข็มขัดสีทองที่ใหญ่ และดูโดดเด่นมากๆด้วยล่ะ สำหรับส่วนขาของเธอนะคะ มีผ้าพันในลักษณะเดียวกับชุด พันไว้ทั้งสองข้าง ส่วนรองเท้าของเธอนั้นเนี่ย ก็สวยมากๆ ส้นเนี่ยเป็นลวดลายของงูเห่าสีเขียวอมฟ้า ด้านหน้าเนี่ยมีสีและลวดลายที่เป็นสไตล์อียิปต์สวยมากๆเลยค่ะ สำหรับกระเป๋าของเธอเนี่ย เป็นกระเป๋าถือสีฟ้าสลับทองที่สวยและเข้ากับชุดมากๆเลยนะคะ และเนื่องจากเนเฟราตัวนี้เป็น wave แรก เธอจึงมาพร้อมกับเจ้าสัตว์เลี้ยง เจ้ากวางที่ชื่ออาซูราค่ะ ซึ่งมีสีสันสีทองสลับกับสีฟ้าน่ารักทีเดียวเชียว <laughs>
และอันเนื่องมาจากการที่พี่ debbie ได้เนเฟอร่าตัวนี้มาเป็นมือสอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ debbie ยังขาดอยู่ก็ได้แก่ stand สีเขียวอมฟ้าสุดสวยตัวนี้ และความเป็นจริงเนเฟอร่าตัวนี้จะต้องมาพร้อมกับแหวนด้วยนะคะ แหวนตามภาพ Google นี้เลยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ debbie ก็มีภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่พี่ debbie ต้องไปตามหาสองสิ่งนี้มาให้เจอ และถ้าเมื่อไหร่พี่ debbie ได้มาแล้วเนี่ย พี่ debbie จะมาบอกเล่าให้ฟังกันนะคะ
เอาล่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Nefera the Nile นะคะ หวังว่าคงจะถูกใจใครหลายๆคนเลย โดยส่วนตัวเนี่ย พี่ debbie รู้สึกถูกใจกับเนเฟอร่าตัวนี้มากๆเลยนะคะ เพราะทั้งสวยและมีรายละเอียดที่เยอะสุดๆไปเลย สมกับการเป็น Monster High ในรุ่นแรกๆที่ผลิตออกมานะคะ ซึ่งน่าเสียดายที่รุ่นหลังๆเนี่ยโดนตัดทอนรายละเอียดออกไปเยอะเลยทำให้รุ่นแรกๆเนี่ยกลายเป็น rare item ที่มีราคาสูงไปเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้รุ่นนี้คงต้องลองหาเป็นมือสองนะคะ ซึ่งค่อนข้างมีราคาสูง แน่นอนว่าหากใครไม่อยากเสียตังค์ซื้อ ก็สามารถแวะเข้ามาชมที่ช่อง Debbie Barbie ซึ่งพี่ debbie สัญญาว่าจะพยายามนำตุ๊กตารุ่นหายากๆมารีวิวกันให้ชมแบบไม่ต้องเสียสตางค์กันเลยล่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้พี่ debbie ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย